สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้ผมก็อยากจะเล่าเรื่องถังน้ำซึ่งหลายท่านคงเคยได้ฟังมาแล้วแต่ว่าเมื่อเราได้ยินได้ฟังมาเราก็อาจจะต้องมานั่งดูว่าเนื้อหาของเรื่องราวนี้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างก็ขอพระเจ้าเมตตาช่วยให้เราทั้งหลายที่จะยอมรับความเป็นถังทั้งสองแบบของเราพี่น้องครับเรื่องราวเรื่องถังน้ำสองใบผมจะขออนุญาตเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับชายคนหนึ่งแบกถังน้ำสองใบไว้บนบ่าเพื่อไปตักน้ำที่ริมลำธารถังน้ำใบหนึ่งมีรอยปริแยกออกมาแต่ในขณะที่อีกใบหนึ่งไร้รอยตำหนิสามารถบรรจุน้ำกลับมาได้เต็มถังแต่ด้วยระยะทางอันยาวไกลจากลำธารกลับสู่บ้านจึงทำให้น้ำที่อยู่ในถังใบที่มีรอยแตกเหลืออยู่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ดำเนินมาเป็นเวลา2ปีเต็มคนที่ตักน้ำสามารถตักน้ำกลับมาบ้านได้1ถังครึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าถังน้ำใบที่ไม่มีตำหนิจะรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานเป็นอย่างยิ่งขณะเดียวกันถังน้ำที่มีรอยแตกรอยปริรอยรั่วก็รู้สึกอับอายต่อความบกพร่องของตัวเองมันรู้สึกโศกเศร้ากับการที่มันสามารถทำหน้าที่ได้เพียงครึ่งเดียวของจุดประสงค์ที่มันถูกสร้างขึ้นมา หลังจากเวลา2ปีที่ถังน้ำมีรอยแตกมองว่าเป็นความล้มเหลวอันน่าขมขื่นจริงๆมีวันหนึ่งที่ข้างลำธารมันก็ได้พูดกับคนตักน้ำเศร้าๆว่าข้ารู้สึกอับอายตัวเองเป็นเพราะรอยแตกที่ด้านข้างขวาของข้าทำให้น้ำที่อยู่ด้านในไหลออกมาตลอดเส้นทางที่ท่านแบกข้าพเจ้ากลับบ้านคนตักน้ำตอบอย่างอ่อนโยนว่าเจ้าเคยสังเกตหรือไม่ว่ามีดอกไม้เบ่งบานอยู่ตลอดเส้นทางในด้านของเจ้าแต่กลับไม่มีดอกไม้อีกเลยในอีกด้านหนึ่งเพราะข้ารู้ว่าเจ้ามีรอยแตกรอยรั่วรอยปริแต่แค่ก็ยังใช้ข้าได้หว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ลงข้างทางเดินด้านของเจ้าที่รั่วอยู่และทุกวันที่เราเดินกลับเจ้าก็เป็นผู้รดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเป็นเวลา2ปีที่ข้าสามารถจะเก็บดอกไม้สวยๆเหล่านั้นกลับมาแต่งโต๊ะกินข้าวให้กับภรรยาของข้าถ้าหากปราศจากเจ้าที่เป็นแบบนี้แล้วเราก็คงไม่อาจได้เห็นความสวยงามและได้ดอกไม้ไปฝากภรรยาของข้าเรื่องก็จบลงด้วยประการฉะนี้ครับในเรื่องราวที่ส่งมาและเขียนมาเขาก็สรุปการนำไปใช้ของเรื่องนี้ก็คือคนเราแต่ละคนก็อาจจะมีข้อบกพร่องที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีรอยตำหนิและข้อบกพร่องที่เราแต่ละคนที่มีอยู่นั้นอาจจะช่วยให้การอยู่ร่วมกันของเราน่าสนใจและกลายเป็นบำเหน็จรางวัลของชีวิตได้สิ่งที่ต้องทำก็เพียงแค่ยอมรับคนแต่ละคนในแบบที่เขาเป็นและมองหาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของเขาในแบบที่เขาเป็น พี่น้องครับผมอยากจะขอต่อยอดการนำไปใช้ในวันนี้คือในการทำงานร่วมกันในโบสถ์ครับบางคนก็เป็นถังน้ำที่ไม่รั่วเลยบางคนก็เป็นถังน้ำที่มีรอยรั่วบ้าง พี่น้องครับการคาดหวังซึ่งกันและกันที่เกิดขึ้นคนที่มีรอยรั่วก็อาจจะรู้สึกท้อแท้ใจบ้างบางทีรู้สึกอาจจะขมขื่นรู้สึกอาจจะน้อยใจรู้สึกไปต่อไม่ได้เพราะว่าดูเหมือนว่าไม่เป็นไปตามความคาดหวังของตัวเองพี่น้องครับหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่รั่วเลยก็ไปตามวัตถุประสงค์ได้ชัดเจนสามารถที่จะบรรลุความสำเร็จทำสิ่งต่างที่ดีได้แต่พี่น้องครับคนที่ไม่รั่วเลยนั้นก็อย่ามาตำหนิคนที่รั่วบ้างถ้าพี่น้องฟังเสียงศิษยาภิบาลมาหลายปีจำได้ว่าผมได้เคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของการผิดตกยกเว้นผิดตกยกเว้นพี่น้องครับนั่นคือวิธีการทำงานร่วมกันรับใช้ร่วมกันในคริสตจักรนั่นคือวิถีชีวิตในครอบครัวผิดตกยกเว้นให้อภัยซึ่งกันและกันคนที่เก่งกว่าก็ช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าและอย่าเป็นคนมักโกรธหรือเป็นคนโกรธง่ายเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดเป็นคนสมบูรณ์แบบจนเกินไปจนไม่มีใครสามารถทำงานด้วยได้ไม่มีใครสามารถรับใช้ด้วยกันได้ ก็อย่าให้เป็นเช่นนั้นครับพี่น้องให้เราลดความคาดหวังลงในส่วนที่ไม่จำเป็น ผมจะขอใช้คำว่าอุดมคติหรืองานรับใช้ที่ดีที่สุดแต่ต้องฟังก์ชันได้หมายความว่าต้องเกิดขึ้นจริงได้ต้องสามารถที่จะทำให้ทุกฝ่ายนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้รับพระพรได้พี่น้องครับบางคนที่เป็นถังที่รั่วอยู่นั้นพี่น้องก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องท้อใจนะครับแต่จงภาคภูมิใจว่าถ้าไม่มีฉันก็คงไม่มีดอกไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารของเจ้านายของฉัน พี่น้องครับ ขณะที่บางคนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบกน้ำเต็มถังกลับบ้านแต่บางคนพระเจ้าก็อนุญาตและยินดีที่จะให้เขาเป็นน้ำครึ่งถังแต่อีกครึ่งถังนั้นพระเจ้าใช้รถเพื่อที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆพี่น้องครับบางคน ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นเวที ไปนำประชุม ไปเป็นผู้นำไปทำอะไรบนเวทีได้ แต่ว่าเขาเหล่านั้น ก็จะเป็นคนที่สามารถทำงานอยู่ด้านหลังเวที หรืออยู่ในทุ่งนาที่เหลืองอลาม ซึ่งเป็นคนที่คอยเก็บเกี่ยว คอยพาคนมาโบสถ์ มี connection มากมายเหลือเกิน ในที่ทำงานเป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูเป็นที่เคารพยกย่องนับถือ คนเหล่านี้อาจจะไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำอะไรบนเวทีได้ แต่พี่น้องครับก็จะมีพี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งที่ดึงคนมาโบสถ์ประกาศนำวิญญาณสร้างสาวกซึ่ง สำคัญพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเหลือให้คริสตจักรของเรา สามารถที่จะประกาศเลี้ยงดูสร้างสาวกบางคนเป็นน้ำเต็มถังบางคนมีรอยรั่วบ้างเหลือน้ำครึ่งถังก็ไม่เป็นไรครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในระหว่างทางที่เจ้านายหรือคนแบกถังน้ำกลับบ้านนั้นเขารู้สึกมีความสุขทั้งกับการทำงานคือแบกน้ำ และมีความสุขพร้อมกับการที่ว่า ได้เห็นดอกไม้ที่สวยงามและได้สามารถที่จะนำดอกไม้ที่สวยงามไปไว้ที่บ้านไปฝากภรรยา พี่น้องครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบครับพระองค์ปรารถนาที่จะให้สิ่งที่เราทำ ดีที่สุดเพื่อถวายกับพระองค์และเป็นความตั้งใจของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ในขณะเดียวกันพี่น้องครับความรักซึ่งกันและกันที่เรามีการให้อภัยการผ่อนหนักผ่อนเบาผิดตกยกเว้นจะต้องเกิดขึ้นได้ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะทำให้ดีที่สุดได้ในทุกๆเวลา รวมถึงตัวเองครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องผ่อนหนักผ่อนเบาเราจะต้องให้อภัยเราจะต้องร่วมกันแบกภาระร่วมกันรับใช้ในสิ่งต่างฟังความคิดเห็นของกันและกันและที่สำคัญให้เกียรติกันและกัน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้เกิดความรักแท้ในคริสตจักรของเรา ของท่านทั้งหลายครับ อาเมน